วันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จโดยรถยนต์พระที่นั่ง พร้อมด้วยเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี จากพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต ไปยังพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ในพระบรมมหาราชวัง ในการพระราชพิธีทรงเปลี่ยนเครื่องทรงฤดูหนาว พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร พระแก้วมรกต เพื่อทรงเครื่องสำหรับฤดูร้อน เกร็ดความรู้น้ำพระมหาสังเพชรน้อยคืออะไร ภายหลังจากที่ภาพของเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีได้เข้ารับพระราชทานน้ำมหาสังเพชรน้อยจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโอกาสซึ่งเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปลี่ยนเครื่องทรงถวายพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ณ พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม พระบรมมหาราชวังนั้น สำหรับน้ำพระมหาสังเพชรน้อยนั้น คือน้ำพระพุทธมนต์ ซึ่งน้ำพระพุทธมนต์ดังกล่าวเป็นน้ำพระสุคนที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จะทรงถวายพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร แล้วจะทรงใช้ผ้าขาวซับตาองค์ พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร แล้วทรงเปลี่ยนเครื่องทรงถวายพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร แล้วทรงใช้ผ้าขาวที่ซับพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรนั้น ซุปพระสุคนในโถแก้ว แล้วทรงบีบลงในโถแก้วและหม้อน้ำ เพื่อเป็นน้ำพระพุทธมนต์ที่จะพระราชทานให้แก่พระบรมวงศานุวงศ์ ข้าทูลละอองธุลีพระบาทกับประชาชนทั่วไปที่เฝ้ารับเสด็จ โดยน้ำพระพุทธมนต์ซึ่งอยู่ในพระมหาสังเพชรน้อยนั้น จะพระราชทานให้แก่พระบรมวงศ์หรือผู้ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเป็นกรณีพิเศษ ที่เฝ้าในคราวเสด็จเปลี่ยนเครื่องทรงถวายพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ซึ่งเรียกว่าน้ำพระมหาสังเพชรน้อย ส่วนพระราชวงศ์นั้นจะพระราชทานน้ำสังนครแทนจากพระมหาสังเพชรน้อย โดยพระราชทานเพื่อความเป็นสิริมงคล
เวลา สิบแปดนาฬิกาแปดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังทรงเปลี่ยนเครื่องทรงฤดูหนาวเป็นเครื่องทรงฤดูร้อนถวายพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรหรือพระแก้วมรกต ในโอกาสนี้เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีโดยเสด็จด้วย ในการนี้ทรงพระดำเนินไปด้านหลังฐานชุกชีขึ้นเกยไปยังบุษบกที่ประดิษฐานพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรทรงกราบทรงถอดมงกุฎจากพระเศียรพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรทรงหยิบพระมหาสังประจำพระองค์พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรทรงส่งพระสุคนที่พระอังสาซ้ายขวาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ทรงรับพระมหาสังทักษิณาวัตรจากเจ้าพนักงานภูษามาลาแล้วทรงส่งพระสุคนที่พระอังสาซ้ายขวาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ทรงรับผ้าขาวจากเจ้าพนักงานภูษามาลาซับตามองค์พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรเป็นพระพุทธรูปปางสมาธินั่งขัดสมาธิราบศิลปะแบบล้านนารุ่นหลังพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้อัญเชิญมาประดิษฐานในพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวัง และทรงพระราชศรัทธาสร้างเครื่องทรงฤดูร้อนกับฤดูฝนถวายเป็นพุทธบูชา ต่อมาพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้าทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างเครื่องทรงฤดูหนาวเพิ่มรวมเป็นสามฤดู เครื่องทรงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรทั้งสามฤดูในปัจจุบันกรมธนารักษ์จัดสร้างขึ้นแทนชุดเดิมเพื่ออนุรักษ์และรักษาเครื่องทรงชุดเดิมไว้มิให้ชำรุดมากขึ้นเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาและเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในโอกาสทรงครองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า โดยเครื่องทรงฤดูร้อนเป็นเครื่องต้นอย่างพระมหากษัตริย์พระมงกุฎทองคำลงยาประดับเพชรและมณีต่างๆหลังจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสวมมงกุฎประจำฤดูร้อนถวายที่พระเศียรพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรแล้วทรงคมเสด็จลงจากเกยไปประทับพระราชอาสน์ที่ข้างฐานชุกชีทรงหยิบผ้าขาวที่ซับองค์พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรและชุบพระสุคนในโถแก้วทรงบีบลงในโถแก้วและหม้อน้ำทรงพระดำเนินไปที่ฐานชุกชีทรงวางกระทงดอกไม้บนพานหน้าฐานชุกชีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งทรงจุดเทียนห่วงบูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรทรงคมทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกและพระพุทธเลิศล่านภาลัย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองใหญ่ที่หน้าธรรมาศิลาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศหน้าธรรมาศิลาเจ้าพนักงานภูษามาลาเชิญพระมหาสังเพชรน้อยทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายทรงรับพระมหาสังเพชรน้อยแล้วส่งที่พระเศียรและพระราชทานน้ำพระมหาสังเพชรน้อยแก่เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี จากนั้นพระราชทานน้ำสังนครแก่พระราชวงศ์กับทรงพระสุหร่ายน้ำพระพุทธมนต์ที่ทรงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรแก่ข้าราชการที่เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทภายในพระอุโบสถ พราหมณ์เบิกแว่นเวียนเทียนครบสามรอบและเจิมที่ฐานพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรแล้วทรงกราบที่หน้าเครื่องนมัสการทรงพระสุหร่ายน้ำพระพุทธมนต์ที่ทรงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรแก่ประชาชนที่เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทบริเวณโดยรอบพระอุโบสถ เสร็จแล้วประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับ